สมาคมวอลเลย์บอลไทย อัปเดตเรื่องต่อสัญญา โค้ชปาร์ค ลุ้นได้อยู่ต่ออย่างน้อย หนึ่ง ปี สมาคมวอลเลย์บอลไทย อัปเดตเรื่องต่อสัญญา โค้ชปาร์ค ลุ้นได้อยู่ต่ออย่างน้อย หนึ่ง ปี นายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ออกมาเปิดเผยอนาคตปาร์คกีวอน กับการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยต่อ หลังสัญญาเดิมมีเพียง หนึ่ง ปี และหมดในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุดนายสมพรกล่าวว่าหลังจบเอเชียนเกมแล้วก็ได้ให้โค้ชปาร์คไปพักก่อน เพราะว่าเขาทำงานหนักตั้งแต่ซีเกมที่กัมพูชา แล้วก็จะกลับมาทำหน้าที่ต่อในช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ คงจะได้คุยกันหารือการวางแผนสำหรับการเตรียมทีมต่อไป เพื่อเตรียมทีมเข้าแข่งขันเอเชียนอินดอร์เกมในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า แล้วก็การเตรียมทีมเข้าแข่งขันของทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคต รวมถึงการเตรียมความพร้อมเอาเด็กเยาวชนขึ้นมาเล่นทีมชาติ ก็ต้องดูว่าจะเตรียมกันอย่างไร เพื่อให้เป็นรูปเป็นร่าง ส่วนเรื่องสัญญาที่จะหมดในช่วงต้นปีหน้าเราก็จะทำการส่งหนังสือขอต่อสัญญาอย่างเป็นทางการ ไปทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ ขอตัวโค้ชปาร์คมาช่วยทีมชายต่อ เพราะว่าตอนนี้เราได้เห็นพัฒนาการที่ดีและเห็นความผูกพันระหว่างโค้ชกับนักกีฬา ก็จะขอต่อไปอีกหนึ่งปีเป็นอย่างน้อย แล้วก็ได้ประสานภายในกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติไว้แล้ว ก็คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ